เอาแล้วบ่ เอาแล้วพ่อ หน่อยพี่น้องเอ้ย เอาไปเนี่ยหาอีก ไปไกลทางเลยพี่น้องเลย ว่าแต่ไปหาไกล อันนี้น้ำมันนี่แหละของทางนี่แหละ
ในป่าของแท้ ไม่ใช่ป่าเล่นๆ ป่าแบบว่า ใครไม่ชำนาญก็หลง ใครชำนาญก็ได้กินเห็ด ถ้าใครไม่ชำนาญก็ หลงเลย เพราะว่า ฝนมันตกด้วยวันนี้ ยากอยู่ยากอยู่
อ๋อเห็นเป็นดอกนี่
นี่พ่อใหญ่ชานพ่ออีกแล้ว พ่อใหญ่ชานเขาเพื่อนพ่ออีกแล้วมื้อนี้เพิ่นหมานเห็ด
เขาเขา
ไข่ เห็ดเถา
ฮึใช่เถาพี่น้องเอ้ย นี่เหรอ โอ้โห เถาหมดแล้วพี่น้อง เอาว่าได้แล้ว
ย่าง
เถาแล้วพี่น้อง เอาว่าได้ ไม่ค่อยมีคนมาเก็บ
ฝนมันตก เขาก็ไม่มากัน
ฝนตกครึ้ม
อึมครึมอึมครึมฟ้าวันนี้ ฟ้าไม่เปิด เออ เราก็ว้าวุ่นเลย เดินหาเห็ดกัน
นี่ป้าพี่บ้าน เอาป้าหนู เอาเสื้อผ้า นี่ พี่ขาหมู ป้า
บ่าวชานก็เป็น ว้าวุ่นเลยพี่น้อง หาเห็ดไม่เจอ หาเห็ดปวกยังไม่ได้สักดอกเลย
หัวก็มีเลยพี่น้องนี่
เลย หงุดหงิดนิดหน่อย
เอานี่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 ไปเห็ดไข่ตัวนี้ นี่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 พี่น้องนี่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  สองดอกพี่น้องนี่นี่ นี่นั่น เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย เออ เห็ดไข่ พี่น้อง นี่กับตาเลย บ่ผิดหวังมาป้านี่พี่น้อง เอาเอาอีก นี่คือไข่พี่น้อง ตาดีกับพ่อ
แล้วเราก็ว้าวุ่นเลย คนมาด้วยหาเห็ดไม่เจอสักดอก
อ๋อเห็ดปวกเห็ดปวก ปวกไง เห็ดปวกดำ
พ่อใหญ่ชาญเจอเห็ดปวกดำอีกแล้วพี่น้อง
เสียมมาเสียมมา เสียมมาเห็ดปวกดำสองดอกไง
โอ้โห เดี๋ยว ขอเก็บบรรยากาศว้าวุ่น
โอ้พี่นี่ดอกหนึ่งโอ้ยมันไปเตี๋ยมุนบ่เนาะพี่
ขอซูมใกล้ๆหน่อยพี่น้อง ขอซูมใกล้ๆหน่อย เคยเห็นไหม นานๆมันจะขึ้นทีเห็ดปวกแบบนี้ ว้าวุ่นเลย เขาก็ดีใจเลยพ่อใหญ่ชาญ เจอเห็ดปวกสักที
สามดอกอิ่มพี่น้อง
นั่นโคนน้อยด้วยนั่น
เฮ้ ตัวหัวมันไม่เห็น โอ้นี่เด้
นั่นนั่นโคนน้อยด้วยพ่อใหญ่
นี่
นี่ โอ้ยหักแล้วมั้งน่ะ
นี่วะ
เออ
เอาพี่น้อง ตาย
พ่อใหญ่เขาทำหักไปแล้ว
หมดแล้วบ่มีซ้ำนี่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน เดินมาเป็นเกือบห้ากิโลแล้ว นี่ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย ให้คุ้มค่า อ่า เหนื่อย เดินมาห้ากิโลแล้ว เพิ่งเจอเห็ดปวกดำใช่ไหม
อ๋อพี่น้องพี่ ออกอยู่แถวนี้ต้นนี้ พี่ เออเอาเก็บเสร็จจ้า
ก็ได้กันไปสี่ดอกเลยทีเดียว
อืม
สี่ดอกหัวหักสองดอก
เอาเอาอยู่แถวนี้ต้นนี้ ไม่มีอีกบ่
สวยๆกันเลย ทีเดียว โอ้ย
นะพี่น้องฮะ แล้วนี่แหละโอ้มันได้แต่เห็ดปวกแบบนี้พอเลย
ได้แต่เห็ดปวกแบบนี้ก็สวยเลย พอได้ปน พอได้ปนกันเลยทีเดียว วันนี้
หาดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องใหญ่ต้องฟุกต้องพอ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราเย็น
ตาดีได้ตาร้ายเสีย กว่าจะเจอเห็ดแต่ละดอก เหงื่อแตกกันไปเลย พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มันแอบ มันแอบ มันแอบอยู่ใต้ ไม้ เราก็ต้องเดินจริง เหนื่อยจริงนะ ก็จะได้เห็ด
ดำเต็มไปหมดตลอด
กว่าจะได้แต่ละดอก แมงพอกัดพุนละ พี่น้อง พอได้แกงเอา พอได้หาแกงเด้อมันนี่ พอได้หาแกงกัน ไปต่อไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้ว หาจริงอะไรจริง ในป่า เห็ด วนไป ยุงเยอะ
ที่หาเห็นนักอยู่เนาะ
เห็นเห็ดกันแล้วก็ตาฉ่ำกันเลยทีเดียว พ่อใหญ่ชาญเขาเห็นเห็ดแล้วเขาก็ตาฉ่ำขึ้นมาเลยทีเดียว ว้าวุ่นเลยทีนี้ เห็นเห็ดปวกใหญ่ สามดอก ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ ก็ต้องเดินหากันอีก เออ
เปลี่ยนหู
อันนี้เดินป่าจริง ไม่ได้ก๊อปปี้ใครมาลง แต่ว่า ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีสเตอริโอแทรกซ้อน เสียงจริง หายใจจริง เหนื่อยจริง เขาเข้าไปในละ พ่อใหญ่ชาญ เขาเข้าไปหาปลาเห็ด ป่า เห็ดใกล้ เขาให้เดินข้างทาง เราต้องเข้าข้างทางก่อนนะ เพราะตาไม่ดีอย่างเขา แต่ว่าตอนนี้ก็ หาทางออกกันก่อนเลยทีเดียว เจอแล้วยัง ทางออก ปาดเหงื่อกันก่อน พี่น้อง แป๊บหนึ่ง